ตัวนี้ประมาณโลนิดๆนะครับถ้าตีเป็นต้นทุนก็100 กว่าบาท ตัวเดียวพอเลยใช่ไหมหม้อหนึ่ง
ค่ะ
ใช้ช้อนขูดนะครับช้อนดูเล็กไปเลย ความพิเศษของเมนูนี้ครับอยู่ที่ตรงนี้ฮะอันนี้คือพริกอะไร
พริกแห้งคั่วค่ะ
พริกแห้งแล้วเอามาคั่วอีกทีหนึ่งอันนี้คั่วมาจากบ้านเลย
ใช่ค่ะใส่มะนาวเพิ่มค่ะใส่ผักลงไปเลย
นี่
เรามั่นใจ
มือหนักแน่นอน ดีนะหั่นชิ้นใหญ่ไม่งั้นเละ <laughs> คนเยอะไปหน่อยเมื่อกี้ตอนปรุง ร้อนนี่ เรียบร้อย <laughs> กลืนไม่เข้าคายไม่ออก <laughs>
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้โหนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงทำอะไรมา
ตกมาค่ะ
ตกมา
ใช่ค่ะ
ตอนไหน
ตก
เมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะตรงนี้
ไม่ใช่ ไม่ตกที่นู่น
<laughs> ที่ไหน
บ่อสนิทค่ะ
บ่อสนิทเพิ่งกลับมานะอันนี้ตกมาจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อไปดูคลิปที่แล้วได้
ใช่ค่ะ
ถ้าตกตรงนี้เป็นไง น้ำดำปีนี่กะว่าจะมา ตกปลาฉลาดซื้อไส้เดือนมาแล้วหลังจากที่กลับมาจากบ่อสนิทฟาร์มนะครับปรากฏว่าน้ำเสียอีกแล้วตกไม่ได้ เดี๋ยวทำอาหารกินก่อนอันนี้หิวมากเลยไปตั้งแต่เช้าเนาะตอนนี้กลับมาถึงประมาณเที่ยงๆเดี๋ยวเราทำอะไรกิน
ต้มยำค่ะ
ต้มยำพริกแห้งสดน้ำร้อนๆนะจัดไป
เปรี้ยว
ตัวนี้ประมาณโลนิดๆนะครับถ้าตีเป็นต้นทุนก็100 กว่าบาท ตัวเดียวพอเลยใช่ไหมหม้อหนึ่ง
ค่ะ
ใช้ช้อนขูดนะครับช้อนดูเล็กไปเลย
มันจะเอาแต่เนื้อค่ะ ต้องแล่
อาหารพื้นบ้าน ที่แท้จริง
พี่ดำ ปลากระพงราคาไม่ดีเขายังเปิดตกได้เลยปลาสวายมีเป็นร้อยตันไม่เปิดตกอ่ะ
น่าสนใจนะ
เอาเลยเปิดเลย
แบบช่างออกเนี่ยเหรอ คือไม่ต้องบุฟเฟ่เนาะ
ได้
แบบกิโลละ20 กว่าบาท
ร้อยแล้วก็
100ได้ตั้งเท่าไหร่4 โล
แล้วเรา
ควักแบงค์ร้อยมาก็มาตกได้
ใช่
ตัวหนึ่งใหญ่ๆ4 โล ถ้าสมมติเอาแบงค์พันมานี่โอ้โหต้องเอารถกระบะมาใส่เลยนะ น่าสนใจนะ
เพราะตอนนี้สวายมันแบบออกยากอ่ะ
ออกยากนะครับเพราะว่าชายแดนเขมรปิดนะที่ผ่านมาคือสวายแบบ ส่งออกเขมรเป็นหลักเลยสวายใหญ่เนี่ย ตอนนี้พอปิดมีปัญหากันก็ล้นตลาดราคาตอนนี้เหลือ10 กว่าบาท ต้องเอาไปขายปลีกกันเองอ่ะตัวอะไรหมิวเฮ้ย
โอ้ยเหยียดใจ
เนี่ย
แมงกะชอน
เหรอเฮ้ยแมงกะชอนนี่ปลาช่อนกินป่ะ
ใช่กิน
เนี่ย
เอาไปคั่วกิน
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ตอนแรกกะว่าจะให้ตกปลาหน้าบึง พอปลาไม่กินก็นี่แหละ ฝึกทำอาหารไว้ ช่วยพี่หมิว โอ้น้ำเดือดๆนะครับ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า แล้วก็หอมแดง น้ำจะได้หวานๆหอมๆ นี่มะนาวถุงเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทค่ะ
โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มะนาวราคาลงเหรอหรือไง
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะ
แล้วเปลือกบางด้วยนะ
เขาเอง
อันนี้คือไม่ใช่บ้านหมิวใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะเลิกปลูกไปแล้วค่ะเลิกล้อได้แล้วค่ะ
<laughs> โอเคโอเค
เลิกปลูกไปแล้วค่ะ
ตอนนี้คือที่บ้าน
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย เลี้ยงปลานิลอย่างเดียวแค่เลี้ยงปลานิลนี่ก็ไม่มีตังค์จะโอ้โห
ใช่
เก็บแล้วใช่ไหม
ไม่พอใช้
ไม่พอใช้ โอ้ตอนนี้คือน้ำหอมมากนะฮะ แล้วก็เติม น้ำมะขามเปียกลงไป หอมแน่นอน ความพิเศษของเมนูนี้ครับอยู่ที่ตรงนี้ฮะ อันนี้คือพริกอะไร
พริกแห้งคั่วค่ะ
พริกแห้งแล้วเอามาคั่วอีกทีหนึ่งอันนี้คั่วมาจากบ้านเลย
ใช่ค่ะ
ให้แม่คั่วมาให้มันจะเป็นยังไง
หอมมาก
หอมแบบ นี่ยังไม่ได้ใส่ในน้ำซุปนะยังหอมขนาดนี้แล้ว อ๋อโอ้โหนี่ทีเด็ด จะได้กลมกล่อม นี่ทีเด็ดอีกอันหนึ่งคือผักชีฝรั่งหอมๆใส่ตอนท้าย แล้วก็เนื้อปลาสดๆ
น้ำเดือดแล้วใส่เนื้อปลาเลยค่ะ เดือดแล้วปรุงรสค่ะ
ปรุงในหม้อเลยเนาะ
มะนาวค่ะเอ้ยไม่ใช่น้ำปลาค่ะ
<laughs> น้ำเยอะนะครับ ก็ มือก็ต้องหนักๆหน่อย
มะนาวค่ะหมดเลย
หมดเลย
พริกค่ะ
พริกมี2พริก อันนี้พริกสดก่อน ตำไปแล้วนี่ แล้วก็โอ้โห โอ้โห
ใส่ไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเอง โอ้โหเผ็ด ขึ้นหัวเลย
แกยังไงครับ เผ็ดครับ
เค็มค่ะ
<laughs> เค็มมาก่อน จะได้ตามเผ็ดทัน ไป นี่ มือสั่นดีจนมือสั่น มะนาว เปรี้ยวยังเมื่อกี้
เอาหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
มะนาวหมดแล้ว
เปรี้ยวยัง
ยังค่ะ
เอาบีบเพิ่มไป
ใส่มะนาวเพิ่มค่ะใส่ผักลงไปเลย
นี่
เรามั่นใจ
มือหนักแน่นอน ดีนะ หั่นชิ้นใหญ่ ไม่งั้นเละ <laughs> คนเยอะไปหน่อยเมื่อกี้ตอนปรุง กินกับข้าวหอมมะลิร้อนๆ ไปลุยครับ มื้อแรกของวัน ตอนเที่ยงพอดีเป๊ะ
การชิมน้ำยัง ไม่ชิมเลย
ไม่ได้ชิมเลย วัดใจเลยนะ
โอ้ย
เป็นไง
ร้อน
<laughs> ร้อนหรือเผ็ดหรืออะไรอธิบาย
ไม่ร้อน
รสชาติชอบไหม
ก็อร่อย
มันมีรสชาติอะไรบ้าง
เนื้อมันหวานอะ
เนื้อมันหวานเพราะอะไร
สดใหม่อะ
สดแน่นอน ตกเมื่อสายๆนะครับประมาณ9 โมงอัดน้ำแข็งมาอย่างดี11 โมงมาทำเที่ยงมากิน นี่ครับกินแบบข้าวต้มทรงเครื่อง
หนูชอบกินน้ำแช่
ไปครับอันนี้น่าจะพุงไหมเนี่ย ร้อนนี่ เรียบร้อย กลืนไม่เข้าคายไม่ออก <laughs> เป็นคนทำแทนที่จะรู้
น้ำกับข้าวโคตรอร่อย
แล้วมันคายลงจานตัวเองดีนะไม่คายใส่จานปันปัน
อร่อย
หนังเป็นไง หน้าเนอแดงหมดเลย เป็นไง
อร่อยเจี๊ยบเลยอ่ะ
เนาะ
อย่างนี้ที่บ้านก็ทำนะ เอากลับบ้านแบบ
เอากลับไปกี่ตัว
สองค่ะ
ก็เดี๋ยวหักจากค่าคลิป โลละ120 บาท
ได้แค่
<laughs> พอจะหักจริงงอแง <laughs> สิ่งที่ได้วันนี้ปัน วันนี้ได้ฝึกอะไรบ้าง
การตกกระพง
เหมือนกับการตกปลาช่อนไหม
ไม่เหมือนครับ กระพงบางทีมันต้องเคาะบ้างอะไรบ้างแต่ปลาช่อนมันบางทีมันต้องกองเดียว
แล้วการกินการอะไรสนุกไหม
สนุก
สนุกกว่าปะ
สนุกกว่า
แล้วตกยากหรือง่าย
ง่ายลงก็กินเลยครับ
แล้วเนื้อปลาเหมือนปลาช่อนไหม
คนละอย่างครับปลากระพงเนื้อจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
หวานกว่า
รีวิวหน่อยการเลี้ยงปลาแล้วแบบว่าให้ลูกค้ามาตกแบบขายออกชั่งกิโลแบบเนี้ยมีข้อดีข้อเสียยังไงเพราะว่าเราเองก็ไปตกมาหลายที่นะแบบชั่งปลาออกแบบบุฟเฟ่อะไรเงี้ยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องการ ตกแบบชั่งปลาออกมีข้อดีข้อเสียยังไงเอาข้อดีก่อน
ข้อดีก็คือเราไม่ต้องง้อพ่อค้าคนกลาง
ไม่ต้องผ่านเลย
ใช่ไม่ต้องผ่านเลยเราไม่ต้องโดนหักค่าหัวค่าอะไร
ค่าน้ำค่าเข่งค่าเดินทาง
ใช่ค่ะก็
ลูกค้ามาซื้อถึงหน้าบ่อ
ใช่แล้วอย่างหนึ่งก็คือแบบ ปลาก็คือขึ้นตามจำนวนอ่ะ
สมมติปลา100 โลก็ 100 โล
ใช่ ใช่100 โล
ถ้าพ่อผ่านพ่อค้าคนกลางล่ะ
ไม่ใช่บางทีแบบ มันเหมือนมันปัดมันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
หักน้ำหักนั่นหักนี่
ใช่ เราดูไม่ทันอ่ะ
แต่อันนี้คือแบบชั่งเป็นตัวตัวไป
ใช่
ราคาเป็นไงดีกว่าไหม
ราคาดีกว่าค่ะ แล้วก็
ได้เงินสดวันต่อวัน
ใช่
บางครั้งพ่อค้ามาเอาไป3-4 วันอาทิตย์หนึ่งค่อยเอาเงินมาให้
ใช่ค่ะ
กระแสเงินสดก็ไม่ค่อยดี อ่ะเอาข้อเสียบ้าง
ข้อเสียคือเสี่ยงแบบว่าปลามันโดนเบ็ดมันก็ระแวงไม่กินอาหาร
หมายถึงว่าปลาที่โดนเบ็ดแล้วหรือปลาที่ตกใจกลัว
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะยังไม่กินอาหาร
ใช่มันตื่น
ก็ชะงักการโต
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีลูกค้าทำเหยื่อขาดติดปากปลาไปอีกวันหนึ่งอาจจะตาย
ก็คือช้ำ
ใช่ค่ะ
คือปลาที่ตกได้เนี่ยต้องซื้อออกอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวที่ขาดล่ะ
ใช่ ตัวที่ขาดที่หลุดไป
ตัวที่ปากฉีกบ้างอะไรบ้างก็อาจจะมีเสียหาย
เอา
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่
จากที่เราสอบถามมานะวันหนึ่งก็ตัว2ตัว3ตัวไม่เยอะถ้าเทียบกับปลาที่ขายออกไปก็ถือว่ายังน้อยอยู่
ค่ะ
แล้วมีข้อเสียอีกไหม ได้รับเงินเป็นแบบ ทีละนิดทีละหน่อยปะ
ใช่
ถ้าลากปลาขายได้เป็นแสน
ทีเดียวเลย เป็นแสน
อันนี้ก็อาจจะรับหลักพันหลักหมื่น
ค่ะ
ก็ใช้เวลาหน่อยเนาะ
ใช่
แต่ราคาดีกว่าไหม
ดีกว่าค่ะ
ถ้าลากผ่านพ่อค้าคนกลางอาจจะไม่ถึง100
อาจจะ80 90
อันนี้ได้120
120
ทำมั่งไหมปลานิลบ้านหมิวยังเหลืออยู่ป่ะ
ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ลากหมดแล้วค่ะ
ลากหมดแล้ว
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ลงทุนน้อยกว่าครั้งที่แล้วแต่ก็มีกำไรพอๆกับครั้งที่แล้วเลยนะ
ใช่
อ่ะกินต่อรสชาติวันนี้รีวิวหน่อยหมิวให้กี่คะแนน
10ค่ะเต็มเลยผ่านเพราะว่า
คือชอบตรงไหน
ก็คือมันโล่งสดชื่นเพราะตอนมาเมื่อกี้เมารถจะอ้วก
<laughs> เออเนาะเป็นเมนูที่แบบพอดีเป๊ะเลยขับรถไกล ทีเด็ดของเราคือพริกแห้งที่คั่วสดๆร้อนๆ หอมๆแล้วก็มีพริกสดลงไปด้วย
เผ็ดหมดเลยเข้าปากเลย ใช่ค่ะ
มีความทั้งเผ็ดแบบ เผ็ดยังไงเผ็ดหอม
สุดยอด
กับเผ็ดจริงๆ เดี๋ยวพี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเปิดตกสวายจะมีคนมาตกออกไหม เพราะขายแพเนี่ยได้กิโลละ10 กว่าบาท ถ้าเปิดตกอาจจะได้20 กว่าบาท100ได้4 โลเงี้ย25 บาท500 บาทนี่ขนกลับกันโอ้โหไปกินเป็นอาทิตย์เลยนะ น่าสนใจนะ เวลาเราไปตกปลานอกสถานที่นะเราก็จะได้แนวคิดอะไรต่างๆนะ หรือ FC อยากจะให้เราทำแบบไหนแนะนำกันมาได้เดี๋ยวเราจะอ่านเม้นต์ อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอตัวทานอาหารก่อน นี่ครับจานเบลเลอร์เลย1ตัว120 บาทเท่านั้นไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตอนแรกกะว่าจะตกปลาต่อนะ ไม่ไหวเมารถกัน <laughs> เดี๋ยวกินแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนดีกว่า
เข้าน้ำเนี่ยห้องน้ำ